บัตรเริ่มต้น 2,000 บาทจนถึง 5,000 บาทครับ ใกล้ทุกโซนน่านั่งทุกที่เลยคุณผู้ฟัง กดได้
อำพลฟู้ดสุขภาพดีทุกความอร่อย ดีเซเว่นชาหมักคอมบูชา อร่อย สดชื่น มีประโยชน์ คุณกำลังฟัง Cool Fahrenheit ออกอากาศจาก RS Group Building On Air FM 93 ออนไลน์ Coolism.net On Mobile at Coolism และ on Smart Speaker เปิด Cool Fahrenheit Breaking Minute ศูนย์ตรามือที่หนึ่งพริกไทยและเครื่องเทศ อยู่คู่ครัวไทยกว่า 70 ปี นมเปรี้ยวดัชมิลกูดดี้ประโยชน์ดีดีให้คุณทุกวัน